สวัสดีครับทุกคนพบกับผม JAMESMER Studio วันนี้ก็พบกับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมีเทคนิคมาลงกิจกรรมนี้กันครับ แต่ก่อนอื่นเลย อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าใครไม่อยากฟังในคลิปก็ไปดูในชีตได้นะครับ เรื่องของกิจกรรมต่างๆ แต่ผมจะสรุปให้อีกทีละกันนะครับผมก็กิจกรรมนี้ก็จะหมดวันที่สองใช่ไหมเออวันที่สองเดือนหน้านะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือตรงนี้เลยครับ นี่แหวน ห้าหมื่น แล้วก็พวกไว้ใช้ร่างอวตารนะครับเป็นกรอบ อันนี้ก็จะเป็นที่อัพสายใยนะครับขึ้นเวลสี่สิบนู่นน่ะแล้วก็นี่ครับสำคัญมากคือเศษตัวละครหกสิบเศษครับสิ่งที่เราจะเอาอันนี้แหละน่าสนใจมากถ้าใครติด top อยู่ประมาณนี้นะครับส่วน top ที่ผมแนะนำก็คือคุณต้องติด top ร้อยถ้าใครติด top ร้อยได้นะครับจะได้แหวน ห้าหมื่น แล้วก็เศษยี่สิบเป็นอย่างต่ำนะอย่างมากก็ให้ได้ประมาณยี่สิบห้าเศษขึ้นไปก็ดีเหมือนกันซึ่งตรงนี้มันจะเป็นพวกสุลต่านทั้งหลายนะครับ <laughs> ก็ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไหวกับการตีบอสครับตีให้ได้มากที่สุดและอยู่ติดอันดับวันนี้วันนี้คือจะรวมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงบอสตัวที่หกเลยครับส่วนทางขวามืออีกอันหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นอันดับเดียวสิ่งที่เราจะได้ก็คือแค่ แต้มตัวละครที่เก็บวันแรกคุณต้องตีให้ได้มากที่สุดครับมันจะตันอยู่ที่สองร้อยสิบคะแนนนั่นเองก็วันนี้ถ้าใครทำได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปถ้าผมแนะนำหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปนี่คือโอเคผ่านเกณฑ์ละในทุกๆวันอย่างไรก็ตามก็อยากให้วันแรกทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบก็ยิ่งดีผมตีได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับกับทีมอ้วนไฟเดี๋ยวผมจะ guideline ให้ละกันว่าทีมนี้ใช้การบนยังไงคุณก็สามารถใช้ทีมอื่นๆเนี่ยจัดเป็นแนวทางเดียวกับผมได้และสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนดูนะครับก็คืออันดับครับอันดับคนที่ตีเนี่ยคุณสามารถก๊อปทีมและทำตามได้เลยถ้าใครที่เอ้ยคิดว่าคะแนนเยอะแล้วเรามีตามเนี่ยจัดตามเขาเลยครับวงแหวนเขาก็มีบอกแล้วแต่ผมวันนี้จะมาสอนการบนต่างๆนะครับบนเกมบน turn ยังไงหรือถ้าคุณอยากดูนะครับมาดูชมเขาได้เลยอันนี้เป็นทางลัดที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการแนะนำสำหรับผมเองนะครับเพราะอย่างไรก็ตามผมไม่สามารถที่จะจัดทีมให้ทุกคนดูได้นะครับแต่สามารถให้แนะนำในเชิงของไปดูคนอื่นแล้วก็วันนี้ผมจะสอนเป็น guideline ก่อนนะครับว่าทีมนี้ตีอย่างไรนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีทีมประมาณนี้อยู่ตัวที่สำคัญมากก็คือจะเป็นอ้วนไฟนะครับ
有志不在年高，无志。
นี่อ้วนไฟเออหลงหัวอู่นะครับแล้วก็มานาศูนย์ครับ
准备好为我燃烧了？
我将是你最可怕的噩梦。
ตัวเนี้ยที่สำคัญมากๆสำหรับการตีส่วนถ้าใครไม่มีหัวอู่ก็ใช้ถังซานจับได้
准备好为我燃烧了吗？
ซึ่งบางคนก็ยืน turn ไม่ไหวนะเอาถังซานมาจับละกันแต่ว่าถ้ามีหัวอู่เนี่ยมันจะทำไฟ combo กับอ้วนไฟกับเออหลงได้ดีนั่นเองเดี๋ยวไปดู combo กันครับผมขอ
不要挡在我面。
有志不在年高。
เปลี่ยนแหวนก่อนแหวนที่ผมใส่นะครับนี่แหวนผมเพิ่งจะมี สองจุดห้า วันนี้เองครับทุกคนก็จะมีเหมือนกันครับวงแรกจะใส่อ้วนไฟวงแรกเลยนะ อย่าเพิ่งใส่วงสองนะครับวงสองจะไม่เกิดอะไรเท่าไหร่นะครับไม่มีผล วงสามก็ใส่ที่เรามีไปก่อนนะครับส่วนวงสี่ก็ใส่เป็นหนึ่งนะครับก็จะเป็นสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนั่นเอง นะครับนี่สอง สอง หนึ่ง หนึ่งป่องป่องเสือเสืออัพตันเลยนะครับอัพตันเลยแล้วก็กระดูกผมก็มีแค่นี้ นะมีแค่นี้บางคนก็น่าจะเต็มแล้วถ้าใครดวงดีก็เต็มเลยนะได้ของดีแล้วก็ตัวเออหลงนะครับ เออหลงผมจะใส่เป็นเซตสอง สอง หนึ่ง หนึ่งครับเขาจะ buff อันนี้ได้ให้ทำ damage แล้วก็ใส่ด้วยไปเนี่ยแรงมากแน่นอน หลังจากนั้น status ผมอัพเป็น damage จริงๆ แนะนำว่าอัพเป็น cri ได้เลย ช่วงนี้เราฟาร์มกระดูกได้มาละ ก็ยัด cri damage ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยัด damage ละช่วงแรกเรายัด damage เพราะว่า stack มันยังต่ำอยู่ ช่วงนี้วันถ้าใคร สี่สิบ ขึ้นไปแล้วล่ะ เริ่มที่จะอัพ cri damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ต้องหวังพึ่งดวงด้วยถ้าใช้อ้วนไฟนะครับ อัพ cri rate ขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับสักยี่สิบนะแล้วก็หยุดเลยแล้วก็อัพ cri damage ไปเลยครับ ต่อไป mana ศูนย์ใส่ speed เนาะวงแหวนก็ตามปกตินะครับไม่ได้มีอะไร
我将是
แล้วก็อันนี้ก็ผมไม่ได้ใส่วงสามด้วย ใส่แค่สองวงแหวนครับเวลแค่สามสิบสี่หรือแค่สามสิบก็พอเปิดวงแหวนยี่สิบก็ได้นะ แต่ว่าอยากให้ยืนนานกว่านี้ก็เลยอัพประมาณนี้ไปนะครับ stack ผมยังไม่อัพเลยเพิ่งอัพแล้วกันอัพให้มันยืนได้ก็พอแล้วนะประมาณนี้อ่ะยัดสักหน่อย แล้วก็ส่วนของอาร์นิ่งก็
七宝流。
ใส่เป็นวงแหวนธรรมดานี่แหละ วงสี่ผมยังไม่เปิดนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปผมไม่ได้ซื้อไอแพ็กรายวันนี้ไปครับทำให้เวลผมช้ากว่าคนอื่นไปเนาะสองวันเนี่ยหกร้อย หกร้อย stamina โอ้โหเสียดายมากไปไม่เป็นไร ก็ยังทันคนอื่นอยู่นะครับเวลสี่สิบเอ็ดประมาณนี้นะสี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะเปิดได้อ้วนไฟละอ้วนไฟแหวนสี่ นะครับอ้วนไฟแหวนสี่แล้วก็
准备好为我燃烧了吗？
หัวอูแหวนสี่ได้เหมือนกันเออหลงแหวนสี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวนเกตยังไงเดี๋ยวทางขวามือเป็นเนื้อเรื่องเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะครับอ๋อผมไม่ได้เอา buff มาด้วยนะทีมนี้ยังเป็น damage pure อยู่ ชแวบ แล้วก็ทีมนี้เราต้องจัดเป็นทีมแปดเนาะทีมประมาณนี้ครับผมจะใส่เป็นน้องหมาป่าไปครับใส่เป็นแหวนสอง หนึ่ง หนึ่งนะจริงๆเราจะใช้แค่ สองกับหนึ่งพอนะครับแหวนแรกเปิดเวลยี่สิบก็ได้หรือว่าเชื่อมกับอ้วนไฟก็ได้เช่นกันถ้าใครมีเบนจามาก็เชื่อมกับเบนจามานะครับนะเบนจามาสี่ดาวขึ้นนะครับแนะนำว่าสามดาวอย่าเพิ่งลงนะทุกตัวต้องประมาณสี่ดาวแล้วมาลงได้ที่เป็น damage นะครับตอนนี้ damage ผมแค่สองตัวที่เหลือเป็นตัว sup damage นั่นเองครับเซ็งๆใส่มาด้วยถ้าใครเล่นเสี่ยวเย่ก็ใช้ตัวนี้เป็นการ buff damage นะครับต้องเปิดแหวนสีด้วยนะถ้าไม่เปิดก็ไม่ต้องใส่นะครับตัวนี้แค่สองแหวนก็เปิดได้
你的速度
โอเคเนาะไปดูกันครับ
真不行。
เรื่องกิจกรรมรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยไปดูในชีตได้เลยนะครับผมอธิบายไม่หมดแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปอีกรอบนึงผมอยากตีให้ดูเลยว่าผมใช้ประมาณไหนในการวน turn วน gauge นะครับวิธีการดูต่างๆดูเป็นแนวทางแล้วก็ guideline นะครับอันนี้จะ buff damage ให้กับอ้วนไฟครับนี่เพิ่ม damage อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะอัพให้อ้วนไปก่อนครับแล้วมาศูนย์ก็เร่งเกจครับผม
你的影子已经背叛了
นะทวินเทลก็เร่งไป อันนิ่งอัพให้มานาศูนย์นะครับ
留种吧，
ดูตามไม่ทันนะ
七宝光华。
ทันใช่ไหมครับเมื่อกี้หัวอู่อัพให้อ้วน อันนี้ก็ buff turn ไปแล้วก็เร่ง speed อันนิ่ง buff ให้มานาศูนย์ครับแล้ว turn เนี้ยเราต้องวางไฟครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเรียก เพื่อนๆออกมาเนาะแล้วก็ buff ไปก่อน turn แรกเราเป็น buff ไปก่อนเนาะแล้วก็อันเนี้ย เซียงเซียงนะครับไอ้เจียงจู
接受圣洁的洗礼。
buff ให้อาร์นิ่ง และนี่ก็ buff หมู่ไปเลยครับ buff หมู่เนี่ยมันจะได้ทั้งการลงมือและเอ
让风吹散一切阴霾。
ที เค ครับสอง turn เห็นไหมฮะเพิ่มมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบสามจุดสาม เลยนะและอันเนี้ยก็ buff ให้อ่าเหมือนเดิมครับมาศูนย์เราจะวน
万圣之念。
turn ให้มาศูนย์บ่อยๆอันนี้ก็ตีไปเลย อ่า ถ้าเขาติดไฟได้เนี่ยแจ่มเลยเห็นไหม แล้วก็ตีไปฮะปึ้ม
你逃得掉吗？
แล้วก็เตะ อ้วนก็ระเบิดได้เลยอ๋อนี่เออหลงก่อนนี่ ถ้ามันติดคีนี่คือเราดวงดีละแล้วก็อ้วนออกสองรอบ ออกไหมไม่ออก <laughs> ต้องหวังอ้วนออกสองรอบทุก turn เนี่ยก็จะได้แต้มเยอะมากนะครับเพราะรอบสองค่อนข้างติด cri ดี เพราะเราอัพ cri rate มาเยอะมาก
你的影子已经背叛了。
อ่ะเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ
灵焰俯冲。
เหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับนี่ อ่ะเหมือนเดิมเมื่อกี้อ่ะให้มานะศูนย์เหมือนเดิม
七宝玲珑心，
มามี skill ก็กดนี่
开小
ไหมง่ายๆครับเซตนี้ง่ายๆออกสองรอบไหมไม่ออกเลยเว้ย ออกยากออกเย็นอ่ะวน turn ให้อานิ่งครับอานิ่งไม่มีเกรดก็อัพให้อานิ่ง
治愈权杖，
ถ้ามาศูนย์ไม่มีก็อัพให้มาศูนย์เนาะสลับประมาณนี้ครับอ่ะ
回应我。
buff ไปเลยครับ
落雨为刃。
buff damage และ speed ถ้าหมาตีธรรมดาก็จะลดอ่าความฉลาดลงด้วยนะโหโคตรดีมาก
流转吧，七宝光华。
นี่มาแล้วสองอันเลยครับพลังจิตลดลง อันนี้ไม่ใช่พลังจิตนะอันนี้เป็นได้รับ
你逃得掉吗？
damage สูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เราตีไป
化为灰烬吧！
อ่ะเราทำไฟได้แล้วเห็นไหมเห็นไฟบนหัวไหมฮะทำให้อ้วนตีแรงมาก
雨燕正在翱翔。
ไปเลยฮะ
凤凰穿云击。
โบอีกรอบนึงอ่าแม้ออกสองรอบแล้วติดคีไหมไม่ติด <laughs> ไม่ติดเลย
烈焰沸腾，
โอ้โหเออหลงก็ไม่ติดนะครับก็ต้องหวังดวงเดียวเลยเธอเนี้ยจะให้อ่านี่ก็ได้ให้อ้วนก็ได้นะครับผมให้อ้วนแล้วกัน
接受圣洁的洗礼。
อ่าเพราะทุกตัวมีเกรดแล้วเราก็ให้ตัวอื่นได้ อ่าประมาณนี้ครับ buff เหมือนเดิมเลย
集袭
อันนิ่ง buff ให้มาศูนย์เหมือนเดิม
万圣之念。
แม้วนประมาณนี้นะครับ นี่วนสามสิบแล้วอุ้ยเจ็ดล้านเมื่อกี้ตีไปโคตรแรง
灼烧之之风律吧！
นี่แล้วก็ buff เหมือนเดิม
你的影子已经背叛了你。
ก็เตะเกรดไปฮะอ่าเกรดหายด้วยตีไปเลย ติดคิโอเค
不需要技巧。
เห็นไหมครับมันก็ประมาณนี้แหละ โดดเลยครับเราไม่ต้องวางไฟแล้วนะเราก็ออกรัวๆได้เลยครับโอ้โหไม่ติดเลยสักรอบเดียว อ่ะตีไปฮะเพิ่มไฟ buff
地狱
เห็นไหมครับวนง่ายๆวนง่ายๆหนี
起风，
buff ถึง turn buff ก็
不需要技巧。
buff ครับอันนี้ไม่มีเกจใช่ไหมก็ให้ mana ศูนย์
流转吧，
เห็นไหมฮะเจ้งจูมันดึง
七宝光华。
turn ได้แล้วก็เพิ่ม damage ได้นะครับ turn นี้ทุกตัวมี damage หมดเลยเห็นไหมแต่ไม่มีเออหลงก็ดึงให้เออหลง
圣光洗礼。
อ่าแล้วก็ buff เหมือนเดิมครับชแวบ
落雨为刃，
นี่ประมาณนี้ฮะ
凤凰穿云击。
อือหือโอ้โหไม่ติด <laughs> ไม่ติดสองรอบเลยวัดอ่าติดไฟปุ๊บเห็นไหมคลิโอ้โหโคตรแรงเห็นไหมฮะถ้ามันติดไฟอ่ะก็ต้องหวังดวงครับว่ามันจะวน
你的影子已经背叛了你。
turn มาถึงหรือเปล่า
正在翱翔，
อ่า
赤焰灼烧。
ulti โบอันนี้ buff ให้ mana ศูนย์เหมือนเดิม
七宝玲珑心。
อันนี้ buff ให้เออหลงก็ได้นะครับหรือว่าให้อาหนิงก็ได้แต่ turn นี้ผมให้ นิ่งแล้วกัน
治愈权杖，
อ่าให้นิ่ง
回应我。
แล้วก็ buff หมู่เหมือนเดิม
让风
จริงๆมันมี skill สี่ buff ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะให้อ้วนกับเออหลงออกบ่อยๆออกไหมโอ้โหไม่ติดอีกแล้ว
吹散一切阴霾。
ตีธรรมดาไปก่อนฮะโหเมื่อกี้ turn หมดนะครับ
流转吧，
ไม่ทันได้ดู
七宝光华，
เออหลงไม่ได้ออกเสียดายเราต้องพยายามให้ทุกตัวออก
你逃得掉吗？
ออก skill ได้ตลอดเนาะ
烧之之风律吧！
มันเป็นการวนเกตไปมาฮะ นี่ถ้าใครมีไส้กรอกก็ใส่ได้แต่แค่มันจะแรงแค่ช่วงแรกๆนะครับแรงช่วงแรกๆใส่ได้เหมือนกันนะ แค่ว่ามาสูงเขาจะวน turn ดีกว่าสองรอบไหม อ่าสองรอบมาแล้ว เห็นไหมรอบสองมันติดคลิเห็นไหมฮะแปดล้านเลยเมื่อกี้โคตรแรง turn นี้ก็ให้เหมือนเดิมนะครับ
七宝玲珑心。
อ่า วนไปครับนี่อ้วนไฟก็ buff ไป
进吧！
ยิ่งเราตีแต้มไปเยอะอะบอลมันยิ่งตีแรงนะครับต้องระวังด้วย
你的影子已经背叛了。
灵焰俯冲，
อ่านี่ยิงไป
不需要技巧。
คิไม่ติดสักดอก <laughs> มันเป็นยังไงคิไม่ติดอ่ะ โอเค อันนี้ให้เออหลงได้เลย
圣光洗礼。
เออหลงไม่มี turn นะครับไม่มี gauge แล้วก็ buff เหมือนเดิมเป๊ะ ไปครับ turn นี้ระเบิด damage ครับ
穿云击，
โบเจ็ดล้านอีกรอบไป
火焰熊熊
โบเจ็ดล้านเก้าโอ้โหโคตรแรงอ่ะ buff หน่อยฮะ
把你变成
ดู turn ด้วยนะครับ turn มันจะหมดแล้วก็ อาจจะไม่ต้อง buff อะไรแล้ว
你逃得掉吗？
นะครับลองวนดู บางบางทีผมตีได้มากได้น้อยนะครับมันแล้วแต่ดวงแล้วก็การวนของเราด้วย
之念，
นะครับบางทีมันก็ผิดพลาดกันได้ลองลองปรับใช้ให้ดีที่สุดนะครับว่าเราจะทำยังไง
治愈权杖，回应我！
นี่ก็ buff เหมือนเดิมฮะ
让风
อืม
吹散一切阴霾。
วนไฟ
看小爷我发威！
ออกสองรอบไหมโอ้โหไม่ออกอีกแล้ว
化为灰烬吧！
อ่า turn นี้ติดไฟเออหลงก็จะตีแรงมากดูนะปรื๊ดโอ้โหคลิมาเป็นเป็นกระโจกกระโจก อ่ะต่อไปอันนี้มันจะหมด turn ละเหลือห้า turn เราก็ลองคิดดูครับว่าเราจะให้ใครก่อนดีตอนนี้ผมให้เออหลงก่อน
七宝玲珑心，
นะครับแล้วก็ buff ไป
你的影子已经背叛了你。
ทันป่ะไม่รู้ ทันไหม <laughs> ไม่ทันโอเคประมาณนี้ครับตีได้มากได้น้อยก็อยู่ที่การวนของเรา จริงๆผมก็หลงลืมไปบ้างนะครับประมาณนี้คือก็ลองวนจนกว่าจะได้อ่าทีมแบบ damage ที่ดีที่สุดทำไปเรื่อยเพราะว่ามันลงได้หลายๆรอบเลยนะครับไม่มีสิ้นสุดจนกว่าแต้มเราจะเยอะมากที่สุดตอนนี้ผมกับอ่าคุณโซแล้วก็พี่เจอร์นี่นะครับให้คุณคิมฟาแดดดี้ไปกับทีมนี้ครับโหโคตรโหด <laughs> ตีจนบอสตายไปเลย <laughs> ตายไปเลยนะครับเนี่ยบอสตายไปแล้วสองร้อยสิบแต้ม ตีบอสกระดูกได้ประมาณเอ่อร้อยกว่าๆครับ ร้อยเอ็ม โหดจัดเดี๋ยวพรุ่งนี้มีบอสตัวใหม่ใช่ไหมต้องไปดูอีกทีอ่ะต่อไปนะครับสำหรับการลงที่เป็น dungeon นะครับ dungeon พวกเนื้อเรื่องต่างๆทางขวามือครับ ผมมีเทคนิคนะครับตอนนี้ทุกคนจะได้ถังค้อมาแล้ว ถูกไหมฮะ ใช้ถังค้อในการผ่านด่านนี้ได้ง่ายที่สุดครับไม่ต้องใช้อ้วนไฟก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมเซตให้ดูนะครับผมถอดอ้วนไฟออกไปเลย ถอดอ้วนไฟแล้วก็ใส่ ค้อนห้าวเทียนไปนะครับนี่ใส่ไปเลย
有志。
ใส่เป็น สองสองหนึ่งหนึ่งนะครับ ใช่ป่าวะดูก่อนลืมลืมลืม อ่ะอ่ะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ ลืมลืมลืมอ่ะประมาณนี้ ปิดอันปิดอันนี่ถอดมาใส่อันนี้นะครับ นี่ใส่ประมาณนี้ ตอนนี้แหวน สองจุดห้า มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่ามันยังไม่สี่ดาว ก็ใส่อันไหนก็ได้นะ ใส่ช่องไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวแล้ว มันยังไงมันก็ไม่เปิดนะครับ ต้องสี่ดาวถึงจะมีผลของแหวน สองจุดห้า นะครับ นะ สามารถที่จะอ่านตรงนี้ได้ นี่ อ่านตรงที่อายุได้นะครับ เห็นไหม ต้องสี่ดาวก่อนนะ ถึงจะมีผลของ สองจุดห้า นะครับ ก็คือ อ่า สองหมื่นห้าพัน นั่นเอง โอ้โห รับตั๋วก่อน <laughs> กำลังอัดคลิปเลย โอเค ประมาณนี้ ส่วนการเซตทีมในการลงเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เจียงจูผมอัพน้อยมากนะครับ อัพแค่เวลสามสิบ เอามาเพื่อ buff แค่ช่วงแรกก็พอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองไปลงดูครับว่าผมลงยังไงนะ นี่ผ่านง่ายมากครับ กับผมที่พลังน้อยๆ อ้วนไฟยัง buff น้อยอยู่ ใช้คอนเฮาเทียนได้นะครับ อ่ะ ผมไปลงให้ดูนะครับ ด่านสุดท้ายเนาะ เพราะว่าบางคนก็ยังติดอยู่ บางคนก็ใช้อ้วนเหมือนผมใช่ไหมครับ อ่า เออหลงก็ถ้าใครมีก็ยินดีด้วยนะครับ มันจะตีง่ายขึ้น เอ้า กดข้ามได้เลยเหรอ <laughs> เอาใหม่ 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 โอเค อ๋อ นี่ไง มันมี อ่า ข้ามได้ ข้ามได้ เออ เจ๋งว่ะ แล้วก็กดเปิด turn นะครับ เปิดศึก ปกติไม่เคยกลับมาตีซ้ำครับผม <laughs> อ่า buff ไปถังค้อนก่อนนะครับ
赤焰缠绕。
นี่ buff ไปเลย แล้วก็ นะครับ
你逃得掉吗？
บน turn เหมือนเดิมครับ บน turn เหมือนเดิม นี่ ให้มาศูนย์
万圣之念，
ถังค้อนจะใส่นี่ไปเลย
置之死地而后生。
ทุบไปเลยครับโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ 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 เห็นไหมติดคีโคตรแรงครับ ขอให้ติดคีก็หรูแล้ว อ่ะ นี่ buff ไปฮะ ไอ้ข้างๆเนี่ยให้ อ่า เจ้า หัวอู่ได้ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ถัง ถังซานล่างหญ้าไปก่อนนะ เอามาจับได้นะครับ มันก็ save turn ได้อีก แล้วก็ถ้าใครไม่มีมาศูนย์ใช้ไส้กรอกได้ แล้วก็ไม่มีอีกเนี่ย สามารถที่จะใช้เจ้าอันนี้ได้ ท้ายฐานนะครับ ท้ายฐาน นี่ครับ buff ให้อาร์นิ่งนะครับ
治愈权杖，
หรือถ้ายืน turn ไม่ไหวอีกอะใช้หนิวเกาได้ครับ
回应我。
กัน damage ได้ หนิวเกานะครับ เป็นตัวระดับ เอส อาร์ ไปอ่านดูได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ buff ให้เหมือนเดิม
七宝玲珑心，
ตีไปครับ
赤焰灼烧，
อ่า ติดไฟเนี่ยสวยเลย
地狱魍魉，
แต่เหมือนจะไม่ทันนะครับ นี่ไง โอ้ย ติดอยู่ ไปเลยฮะ
烈焰沸腾，
นี่ เจ็ดหมื่น ไปเลยครับ
披风吹发。
โบ๊ะโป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 ๊ะ โอ้โห โคตรแรงครับ เห็นปะ นี่ ประมาณนี้ อ่า เราติด โดนตีตายไม่เป็นไรนะครับ
灼烧直至爆裂吧！
นี่
你的影子已经背叛了你，
แล้วก็เหมือนเดิมอันนี้ให้เออร์หลงได้เนาะ
流转吧，
อ่า จะได้มี turn นะครับ
七宝光华，一往无前。
ไปครับ ปะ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  เออหลงก็งัดเลย มันมี buff damage อยู่เห็นปะ เพิ่มพลังโจมตีสูงขึ้น สามสิบเจ็ดจุดห้า โอ้แรงขึ้นไปฮะ แล้วถ้าเลือดต่ำนี่ยิ่งแรงเลยครับ ปรัดนี่หายไปเลยเป็นแสน
不需要技巧。
<laughs> เลือดต่ำเนี่ยมันชอบนะครับ เออหลงสายนี้ อ่ะ เรียบร้อยผ่านได้ง่ายดายนะครับ damage ที่เห็นคือถังค้อนนั่นเอง เห็นไหมครับ ใช้สองตัวคู่กันได้ ถ้าใครไม่มีเออหลงก็ใช้ อ่าน้องแมวได้นะครับใช้น้องแมวได้หรือ damage เดี่ยวอะไรก็ได้มาใช้ได้นะครับเสี่ยวเย่ยิ่งดีเลยนะก็ส่วนมากเนี่ยถังค้อนวันนี้เราจะได้กันแล้วนะครับอืมก็แนะนำในส่วนของการผ่านด่านสามารถไปใช้กับด่านอื่นได้ครับด่านอื่นก็เละเหมือนกันเจออย่างเงี้ยถ้าใครมีแหวนห้าหมื่นยัดเข้าไปได้เลยถังค้อนโอ้โหระเบิด damage อ่ะ ส่วนค่าพลังของถังค้อนผมก็แค่สามหมื่นไหมสามหมื่นสองเอง
有志不在年高，无志空活百岁。
บางคนก็สี่หมื่นแล้วบางคนก็สามหมื่นแปดขึ้นไปนะครับ นะ บางคนแรงกว่าผมอีก <laughs> ถ้าใครยังเวลยังไม่ถึง สี่เอ็ด ก็ให้ทำให้ถึง สี่เอ็ด ก่อนแล้วค่อยมาลงเนาะไม่ต้องรีบนะไปฟาร์มวงแหวนสี่ให้ได้ก่อนนะเปิดวงแหวน
有志不在年高，
ถ้าไม่เปิดยังไงก็ไม่ผ่านนะครับผ่านยากมาก
无志空活百岁。
ถ้าใครไม่อยากใช้ก็ใช้อ้วนไฟได้นะครับแต่ผมเกรงว่าอ้วนไฟบางคนยังดาวน้อยก็อาจจะระเบิด damage ไม่แรงพอนะครับเพราะว่ามันตีหมู่ถูกไหมถังค้อนสายนี้มันตีเดี่ยวได้
有志不在年高，
นะครับแล้วมันก็ยืน turn ได้เช่นกันนะครับ
无志空活百岁。
อ่ะลองดูลองใช้การดูประมาณนี้ส่วนเราได้แต้มมาแล้วทำไงต่อ มาดูกันนี่แหละ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดอ่ะแต้มเนี้ยผมอธิบายแล้วก็คืออันนี้ซื้อได้ทุกวันนะครับห้าวันมีเวลาห้าวันให้ซื้ออันนี้ก็ซื้อได้ทุกวันนะครับวันละสิบเก้าบาทโหถูกมากอะ โอ้โหถูกมากแล้วก็อันนี้อ่าใช้อันนี้ซื้อได้นะครับนี่ถ้าเราซื้ออันนี้ไปใช่ไหมมันจะทำให้อ่าเนี่ยซื้อได้สี่แต้มเนี่ยมันก็จะคูณไปครับ สามจุดห้า คูณสี่ อ่ะเวลาการตีบอสอ่ะมันจะเพิ่มกันให้นะครับเพิ่มขึ้นให้ผมยังไม่ซื้อเลยเห็นไหมครับ นี่ยังไม่ซื้อเลยยังไม่มี buff เลยครับ buff มันจะขึ้นเป็นสีแดงตรงนี้ผมยังตีได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยเห็นไหมเราก็ลองวน turn วน gauge ประมาณนี้ดูนะครับได้มากได้น้อยก็ลองลงหลายๆรอบดูเดี๋ยวผมลองลองแรกเลยแล้วกันนะลองแรกมาเราจะได้แต้มด้วยนี่ผมก็แลกผมถึงบอกไงว่าให้ทุกคนเก็บไอ้เพชรเนี่ยไว้ก่อนนะครับซื้อไปเลยนี่ ซื้อได้วันละรอบเนาะนี่ซื้อไปเลยนะครับโคตรแพงเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครซื้อไม่ไหวเก็บไว้ก่อนซื้ออันนี้ทุกวันก็ได้นะครับอันนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้ซื้อแค่ สองสาม ครั้ง สองสาม ครั้งไม่ต้องซื้อหมดนะถ้าใครมีเพชรเยอะก็ว่าไปอ่ะมาถึงช็อตเด็ดนะครับผมจะซื้อตั๋วทุกอันเลยครับนี่ ซื้อไปเลยนี่สิ่งที่เราจะได้ข้างในคือแหวนห้าหมื่นนั่นเองโอ้โหของดีแล้วก็กระดูกวิญญาณครับกระดูกวิญญาณเนี่ยจริงๆแล้วถ้าได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาก็ได้เราเอาแค่แหวนห้าหมื่นเพราะกระดูกเนี่ยมันมันฟาร์ม drop ได้เนาะแล้วก็เป็นเซตที่เป็นเซตถึกอะ่ะมันเล่นกับทีมถึกซะมากกว่าเนาะโอเคแต่ถ้าได้มาก็ดีแล้วนะครับมันก็บวก damage ได้เช่นกัน อ่ะมาดูกันครับว่าผมจะได้ ในถุงนี้ไหมในห้า ยี่สิบห้าอันนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนผมได้นี่มาแล้วถังครอนแต่ผมไม่มีครับผมถังห้าวเทียนไม่มีแต่มี skin แล้วจ้ากดไปสิบใบครับสิบสองได้มาครั้งที่สิบเอ็ดดวงอย่างเอาครับมายี่สิบห้าเป็นไงลองเปิดดิ อือหือ กดรัวๆกดรัวๆโอ้โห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 โอ้ยโอ้โหตั๋ว เฮ้ย ตั๋วสองใบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห <laughs> ไม่มาเลย โอ้ถังเข้าซ้ำ what the oh my god ถังเข้าแล้วเอามาทำเฮ้ยผมเพิ่งได้ครั้งแรกไอ้ซ้ำเนี่ยมันทำอะไรได้วะ เดี๋ยวก่อนสองใบเพื่อ <laughs> มึงมาทำไม โอ้โหทุกคนเอ้ย What the เออเอาเข้าไปเฮ้ยอยากได้มาสุ่มอีกอะอยากได้มาสุ่มขออีกทีดิขออีกทีดิ เอออยากได้มาสุ่มอะเออห้าสิบห้าสิบห้าสิบลอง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 โอ้ยเคี้ยโคตรเปลืองเลย โอ้โหเอาหมดแล้วนี่หว่าต้องตีแต้มเพิ่มโอ้ยไอเราก็รีบแลกนะครับลืมลืมไปเพราะว่าเราต้องตีแต้มนะครับตีแต้มแล้วมันจะเปิดอย่างเช่นแต้มสองร้อยเนี่ยจะเปิดไอ้นี่สีแดงละนะแต่คนที่ยังไม่ถึงก็ยังแลกไม่ได้นะครับโอ้โหเสียดายมากเลยอยากตีแต้มได้เยอะกว่านี้แล้วก็มาแลกเลยนะโอ้โหหมดตุนเลยทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแลกโอ้โหกูแลกไปเพื่ออะไรนะโอเค อย่างน้อยเราก็ได้เจ้านี่มานี่หกชั้นเนี่ยผมน่าจะตีโคตรแรงนะครับนี่น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสองขึ้นน่ะนะครับไม่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปเลยนะถ้าดวงดีสักหน่อยติดคลิกทุกรอบก็ว่าไป สามจุดห้าคูณหกเข้าไปเนาะนะครับประมาณนี้ถ้าใครอยากตีแรงในวันแรกก็อัดไปให้สุดเลยก็ได้นะครับแล้วก็วันหลังๆก็ไม่ได้อัดต่อนะครับอย่างเช่นประมาณว่าวันแรกเราอัดถุงสุ่มเนี่ยสองอันไปเลย นะวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยเราก็อัดแค่สองร้อยประมาณนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไงนะวันแรกต้องทำให้ได้มากที่สุดเพราะวันที่สองมันจะยากขึ้นวันที่สองเนี่ยจะเป็นอ่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ ที่เป็นแรดนะครับแรดเราต้องเอาตัวมากันไว้นะครับนี่ต้องเอาไทฐานมาช่วยในการหยุดบอส หรือถ้าวันที่สามก็มีไทฐานมาก็เอาไทฐานไปหยุดบอสนะครับเดี๋ยววันนั้นค่อยสอนแล้วกันนะครับไทฐานจะเป็นตัวที่สำคัญสำหรับกิจกรรมนี้มากเลยถ้าใครยืนไม่ไหวเนี่ยโหรับรองว่าโดนจ้วงทีเดียวหายไปเลยอ่ะทีนึง อ้อ อ้อ ดวงดีจริงๆถ้าใครได้ ห้าหมื่น แล้วกระดูกมาแล้วนะครับยินดีด้วยพรุ่งนี้คุณจะตีได้ไปโคตรแรงเลยโอเคกิจกรรมมีแค่นี้ครับสิ่งที่เราจะเอามันก็คือในถุงสุ่มนั่นแหละที่บอกไปคือมีพวกต้นหญ้านะครับต่างๆแล้วก็ของจิปาถะนะครับพวกตั๋วสำคัญที่สุดคือตั๋วครับสิ่งที่เราจะเก็บในกิจกรรมนี้คือตั๋วแล้วจริงๆนะ แล้วก็ skin ถ้าใครได้มาก็ดีแต่ผมยังไม่อยากได้เลยเพราะมันยังไม่มีตั๋วครับอ่ะทางขวามือผมต้องการแค่แหวนอย่างเดียวครับจริงๆแล้วนะอยากได้แหวนกับตั๋ว สองอย่างครับซึ่งผมได้มาสามอันแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้เออโอเคประมาณนี้ครับก็ guideline ส่วนทีมที่บอกไปเมื่อครู่ดูตามเขาได้เลยนะครับ ดูตามเขาได้เลยหรือคุณเอาแนวทางของผมเนี่ยไปจัดการดูนะครับสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยตัวที่สำคัญมากๆคือตัว damage เนาะแต่สิ่งที่จะทำให้มัน boost damage ก็คือตัวที่มาซับเกตครับมี mana ศูนย์ มีอ่าขี่ลมนะครับถ้าใครใช้เสี่ยวเย่ใช้
这么久了，还是追不上我。
น้องตัวนี้นะครับนี่พี่ตัวนี้ นี่ใช้ตัวนี้ได้นะครับแทนตัวนี้ได้เลยเพราะว่าเสี่ยวเย่เขาจะต้องการ buff ตัวนี้ซะมากกว่าแต่ต้องเปิดแหวนสี่เนาะข้อจำกัดเขาโอเคประมาณนี้ครับทุกคนมาเดี๋ยวผมแถมสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับการตีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งโอ้โหนี่ตกมาห้าขั้นแล้วเหรอเนี่ยลงไปแป๊บเดียวเองนะครับผมมีหกขั้นแล้วเนาะนี่การคูณ สามจุดห้า โอ้โหอ๋อมีทีมนึงครับถ้าใครมีเสี่ยวเย่แทนเออหลงได้ถ้าใครมีจูชิงก็แทนเออหลงได้เช่นกันนะครับถามว่าจูชิงก็เออหลงใส่อะไรใส่แมวก่อนนะครับแล้วก็ถามว่าจูชิงจะใส่ เสี่ยวเย่ดีก็เสี่ยวเย่นะครับถ้าใครปั้นได้มากกว่าครับดาวเยอะกว่าก็ใส่ตัวนั้นเนาะโอเคเห็นไหมครับทีมเสี่ยวเย่นี่บิวกันมาแล้วนะครับบิวกันมาแล้วโคตรโหด เห็นไหมครับเสี่ยวเย่เขาจะใช้ไอ้น้องนี่นะครับนี่นะใส่แหวนเขาตามเขาได้เลยซึ่งไอ้จูชิงกับเสี่ยวเย่น่ะดูทีมตามนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการอ่าวน turn ไล่ล่านะครับนี่ทีมนี้ทีมนี้ทีมที่สามผมแนะนำเลยนะครับหารูไม่เจอนี่ แนะนำมากๆนะครับมันเป็นการวน turn อ่าไปดูช่องพี่ใหม่ก็ได้นะครับถ้างงว่ามันใช้ยังไงพี่ใหม่เขาใช้เซตนี้อยู่ในการตีกระดูกของเมื่อวานนะครับไปดูช่องนี้เลยนะเขาแนะนำมาอยู่นะครับก็จะประมาณนี้ไปดูกันครับว่าผมจะตีได้เท่าไหร่เนี่ยหกชั้นของผมนะครับเฮ้ยทีมเดิมเลย อ่า ใช้เดม มาดูได้ขนาดไหน ขอให้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปก็ดีใจแล้วนะฮะ ขอแค่นั้นพอเธอแรกมาเอ้ยโอ้โหลืมใส่อ้วนไปใส่อ้วนก่อน มาผมไปเซตมาเรียบร้อยครับมาดูกันว่าเราจะตีได้เท่าไหร่ ดูสิผมของเดียวครับให้มันออกสองรอบจะอ้วน
灼烧之之爆裂吧！
ช่วยพี่ด้วยขอสองรอบนะครับ
灵焰
ไปเร่งไปฮะ ถ้าออกสองรอบทุก turn ได้เนี่ยผมจะเป็นอะไรที่ damage อู้ฟู่มาก อ่ะวางพื้นไปก่อนฮะ จังหวะนี้เออหลง buff ทำเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างครับให้นิ่ง
圣光洗礼。
นี่ buff damage จ้าชวบ โอเค buff สองรอบเนาะ แล้วก็ให้อันนี้นี้ให้มาศูนย์ turn แรกไปก่อนนะครับ turn แรกไปก่อน
赤焰灼烧。
อือหืออ่ะ turn นี้มันยังตีเบาอยู่สบายๆติดไฟไหม ลุ้นให้มันติดไฟน่ะอ่าติดไฟแล้วก็ พ่นไปครับไฟมาจากพื้นนะครับ แล้วก็ออกไปสองทีไปหนึ่งอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ออกสี่ล้านครับเมื่อกี้ ตีธรรมดา แล้วก็เตะไปก่อนฮะ โอเคติดไฟด้วย ปึ๊บติดไฟแล้วมันจะได้เกรดเห็นไหมได้ได้ได้ turn ของอ้วนเห็นไหมเป็นเป็น stack ของมัน
起风！
นี่ก็เตะไปก่อน นี่ติดไฟรัวๆเพราะว่าหัวอู่สตาร์ทไม่ได้ครับมันไม่มีไฟ สองรอบไปดิ โหไม่ติด ไม่ติดไม่ติดอันนี้ให้อานิ่งนะครับอานิ่งโดนไหมนะ
治愈权杖，
โอเค
回应我！
turn นี้ผมอยากให้ มันยังมี buff อยู่เห็นไหมฮะผม buff ให้อ้วนไปก่อนเดี๋ยว turn หน้าค่อย buff ให้มัน อันนี้มัน buff เดี่ยวนะ buff damage เดี่ยวนะครับนี่ เห็นปะทำ damage การโจมตีโหสูงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ โอ้โหมีอัตรา combo ด้วยอ่ะอ๋อ น่าสนใจอะลองดูกันนะครับ ว่าจะแรงหรือเปล่า damage เดี่ยว
灼烧之之爆裂！
อืมติดไฟรัวๆมาถ้าติดไฟอย่างนี้สวยดีครับอ้วนชอบ หนึ่งเอาเออสองรอบ เท่าไหร่หกล้านนะครับแล้วก็มี damage ข้างๆด้วยนิดนึงนะฮะ โอเคติดกิด้วย อันนี้ให้อันนิ่งไหมไม่ต้องนะครับ ทีนี้ให้มานาสูเหมือนเดิมนะครับ ชูแวบ
接受圣洁的洗礼。
ไปแล้วก็เออหลงได้ออก turn หน้านี่ buff ไปเลยครับเดี๋ยว buff มันหมด บูดิ buff แม่งซ้อนกันชิบหายดูดิ <laughs> ซ้อนกันแบบโอ้ damage อู้ฟู่จัดจัดหายมาศูนย์ นี่ให้อ้วนนะ เอาละมาดูกันตีรถเกตด้วยสวยแต่ turn นี้เราน่าจะโดนแล้วอะ น่าจะโดนแล้วสองรอบสวยดิฮะนี่สิบล้านนะทุกคน ตีไปสิบล้านอะ <laughs> แรงจริงๆ โดนตายไหมเนี่ย โอเค ตายห่าเลยฮะ ยิ่งแบบบอสเลือดเยอะเนี่ยยิ่งเจ็บนะ จริงๆเราปล่อยให้บอสมันออก skill ก็ได้อันนี้ให้มานาศูนย์ดีไหม ให้เออลงให้มาศูนย์ดีกว่า เก็บยาวๆเก็บยาวๆเตะไปก่อน ติดไฟครับ เออหลงเร่งไปก่อน turn หนึ่ง วนไฟไปเลยครับ นี่ออกสองรอบไม่ออกว่ะ เออหลงมันน่าจะไม่ได้ออกนะครับผมให้อ้วนแล้วก่อน อ่า โหขึ้นไปสี่สิบแล้วทุกคนน่าจะแรงจัด นี่เตะไปก่อน โอเค สี่สิบเอ็ดละ นี่ติดสตาร์ทแล้วก็บึ้มไปเลย หนึ่งทีสองทีเว้ย สิบล้านครับโอ้โหเมื่อกี้แค่ห้าล้านพอออกคลิ รอบสองนี่โคตรแรง อ่ะติดไฟไปก่อน แล้วก็ให้มานาสูเหมือนเดิมครับ อ่าติดไฟแบบนี้ก็ อืมร้อยหกสิบเองเหรอ แรงกว่านี้ได้อีกสองรอบสองรอบอ้าวไม่ออกว่ะสิบล้านไม่ออกว่ะทุกคน คือทอไม่คลิกแม่งโคตรเบาพอคลิกแม่งโคตรแรง เห็นบนหัวไหมฮะอันนี้คือที่บอกอ่ะมัน stun มาจากอันนี้นะเป็นของหัวอู่นะครับถ้าครบสี่เมื่อไหร่มันก็จะเนี่ย ครบสี่เมื่อไหร่มันจะ stun เลยนะ ทันทรีทันทรี อือหือ สองทีสองโอ้โหไม่ออกเลยนะครับทุกคนทีนี้เออหลงไม่ได้ออกผมมาให้อ้วนเลยแล้วกัน อ่าแล้วก็หัวอู่ แต่เราจะตายไหมอ๋อยังยัง ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่มันไม่มีอันติ เดี๋ยว turn หน้ามันน่าจะ stun ละนะครับ ไป หนึ่งสองสองโอ้โห <laughs> สิบล้านที่หายไปสองรอบนี่มันคืออะไรกัน ดวงแล้วดวงเล่า อันนี้ buff เลยฮะ ตีธรรมดาไปอ่าติดแล้วอันนี้ให้ใครดี ให้มาสุ่มเหมือนเดิม turn จะหมดแล้วนะฮะทุกคน อันนี้เราน่าจะต้องปล่อยไปเลยนะครับต้องปล่อยไปเลย เราอัพขึ้นไม่ได้ ไม่ได้ละไม่ได้การละ โอเคมาละอ้วนสองรอบนะลูก หนึ่งสองโอเค โอเคสิบล้านครับ โอ้โจโจเพิ่มมาแค่นี้เองเหรอ คือมันไม่ออกสิบล้านมาสายรอบแล้วทุกคน เสียดายเหลือสิบสองรอบแล้ว เตะไปก่อนฮะ เออหลง เออหลงบัฟไม่น่าได้ผลละตีไปก่อน อ่ามาสตาร์ทละไปฮะ ขอสองรอบก่อนสุดท้ายโอ้โห นี่คือจะร้อยเจ็ดสิบเอ็ดได้เลยนะถ้ามันตอกสองรอบเนี่ย โอเควน turn ตอนนี้มีเกตไหมตอนนี้ไม่มีเกตตอนนี้มีเกตให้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 เออหลงกับอ้วน โอเค เหลือสี่นะฮะตีไป ไปฮะเออหลงแรงๆหน่อย ทันไหม ไปสองรอบ เจ็ดล้านเออ <laughs> เขี่ยไม่ออกเลย นี่มันจะได้เยอะกว่าอันเก่าเลยแล้วน่ะ โอเคประมาณนี้นะครับมันไม่ออกสองรอบเลยอ่ะทุกคน คือถ้าคุณดวงดีตลอดครั้งนะมันจะไปไกลเลยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้อะนะฮะสิบล้านสิบล้านสิบล้านอืมโอเคผมน่าจะได้แค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยไปตีเพิ่มอีกทีหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มก่อน นะหา สองหมื่นห้าพัน อีกสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแจ่มเลยยังไงก็ฝากเกมนี้ไปด้วยแล้วกันครับเห็นไหมว่ามันสนุกมากและคนเล่นเยอะจริงๆเลยนะยังไงก็ไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยลองเล่นดูสนุกแน่นอนนะครับลิงก์ใต้ description และเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย